สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้มีไก่อยู่ตัวหนึ่งก็เลยจะเอามาย่างนะคะ ย่างกับเกลือที่ละค่ะคลุกกับเกลือ ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้านหนึ่งตัวนะคะ เอามาย่าง นะคะ รอชมรอทานกันเลยนะคะ ไก่ย่างค่ะ ดูนะคะ พอดีได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่ง ค่ะ มารอชมกันค่ะ คะน้าหวานนะคะ เราก็จะไปลวก ลวกคะน้าหวานค่ะ หลังจากเราซ่อมเสร็จแล้วนี้นะคะอืม มีเสร็จมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะคะน้าหวาน ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ อร่อยอร่อย จะไปลวกค่ะ เราเตรียมจะล้างเอาไปลวกให้ เรียบร้อยออกดอกสวยงามนะคะ มีประโยชน์มากนะคะ ช่วงนี้หากินได้เลยค่ะ คะน้า นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ คนไหนปลูกก็ยิ่งสบายเลย เพราะว่าปลูกง่ายนะคะ ช่วงนี้อากาศ อากาศเย็นมันก็จะปลูกง่ายหน่อยคะน้านะคะ เราก็จะนำไปลวก ลวกกินเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปผัดค่ะ คะน้า คะน้าหวานค่ะ คะน้าหวานค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลวกคะน้า อ่า ลวกคะน้าเรียบร้อย น่าทานมาก น่าทานมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับไก่ย่างค่ะ ไก่บ้านย่างใส่เกลือนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ค่ะ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง น่าทานมากนะคะ เหลืองอ่อยหอย เหลืองสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นนะคะ จะได้ทานง่ายๆค่ะ ค่ะ สับเรียบร้อยแล้วนะคะ สับเรียบร้อยแล้ว จะได้กินง่ายๆนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ดูสิคะ น่าทานมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันเช้าๆกับข้าวเหนียวไก่ย่าง นะคะ ไก่บ้าน ไก่บ้าน ไม่มันมากนะคะ สวยๆมาทานด้วยกันค่ะ สับเรียบร้อยแล้ว หยิบได้เลยนะคะ หยิบได้เลยมาทานด้วยกันค่ะ อาหาร อาหารอีกอย่างหนึ่งที่บ้านนี้ขาดไม่ได้ก็คือยำปลากระป๋องนะคะ วันนี้จะยำปลากระป๋องด้วยนะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ หอมกระเทียม นะคะ ผักชี สะระแหน่นะคะ แล้วก็จะเพิ่มรสชาติก็จะมีพริกป่นข้าวคั่วนะคะ พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็ปลากระป๋องนะคะ วันนี้แซ่บๆ เพิ่มรสชาติอาหารค่ะ เพิ่มมะนาวลงไปด้วยนะคะ มีมะนาวด้วย เพิ่มรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยถึงจะอร่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยำปลากระป๋องค่ะ ยำปลากระป๋องแซ่บๆค่ะ ไปกินด้วยกัน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้อาหารพร้อมแล้วนะคะ อาหารพร้อมแล้วค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้มียำปลากระป๋องค่ะ ยำปลากระป๋องแซ่บๆ เปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ตามใจคนชอบนะคะ อาหารก็จะมียำปลากระป๋อง และอันที่เด็ดก็จะเป็น ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่าง ไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านย่างค่ะ หอมหอมอร่อยอร่อย ย่างเองทำเองนะคะ แล้วก็จะมีพร้อมน้ำจิ้มนะคะ มีพร้อมน้ำจิ้มพริกแจ่วนี่แหละค่ะ พริกป่นน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ มาจิ้มกับย่างไก่ค่ะ สำหรับ สำหรับเราที่เรายำปลากระป๋องเราก็จะมีผักนะคะ มีมะระค่ะ มีมะระมา เป็นกับแกล้มนะคะ กับแกล้มมะระ นี่ยำปลากระป๋อง แล้วก็จะขาดไม่ได้ก็จะคือคะน้าค่ะ คะน้าลวกนะคะ ช่วงนี้คะน้าเยอะ นะคะ คะน้าเยอะ ปลูกง่าย ค่ะ ลวกคะน้านะคะ เป็นผักลวกก็มี ผักลวกก็มี ผักดิบก็มี เราก็จะมาแซมกันกับต้นหอมกับ สะระแหน่นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ สะระแหน่ นี่ ยำปลากระป๋อง มาทานด้วยกันเลยนะคะ วันนี้มีเมนูสองอย่างค่ะ ยำปลากระป๋อง แล้วก็ ย่างไก่นะคะ ย่างไก่ปิ้งไก่นี่แหละค่ะ ไก่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ไม่มันนะคะ ไก่ย่างของเราไม่มันมากค่ะ อร่อยอร่อยหอมหอม กินกับผัก อืม มีผักพร้อมเลย เชิญเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ มานะคะ ทั้งชาวลาวชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะ บางคนมีอาหารเลิศรส นะคะ เปลี่ยนอาหารมาทานอาหารอีสานบ้านเราค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะทานพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวด้วย มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ ไก่ย่างผักลวก ยำปลากระป๋อง บ้านนี้ชอบทานยำปลากระป๋อง เพิ่มรสชาติเพิ่มอาหารหน่อยค่ะ จะอร่อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทานเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ยายวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ วันนี้ยายวัลย์มีอาหารมานำเสนอสองอย่างค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆสำหรับการติดตาม ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มาชมด้วยกันค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ